พูดถึงวันนี้หน่อยค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ วันนี้เราก็มากำจัดยุงกันค่ะสำหรับเอ่อคืนศุกร์เอ่อทุกวันศุกร์ให้ชุมชนค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือจริงๆแล้วอ่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้อ่านึกถึงว่ามันอันตรายแค่ไหนนะครับไอ้พวกโรคต่างๆนานาที่ยุงจะพามานะครับอ่า
อืม ใช่โดยเฉพาะไข้เลือดออกด้วยใช่ไหมพีเตอร์
ไข้เลือดออก มาลาเรียอย่างเงี้ยครับซึ่งมันจะจริงๆแล้วมันจะเยอะมาก
อืม
แล้วเอ่อตอนนี้นี่เริ่มระบาดมากขึ้นอย่างอ่าตามสถิติที่วัดกันมานี่คือปีนี้นี่เอ่อคนป่วยสามเท่าของปีที่แล้วอย่างเงี้ยครับซึ่งอืมที่เราจะทำกันทุกวันศุกร์เนี่ยครับก็คือ
ค่ะ
เอาเนี่ยครับไปโรยน้ำซึ่งซึ่งมันจะมันจะทำมันจะไม่ให้ไอ้ไอ้ยุงมันไข่ได้ครับ
ใช่พวกน้ำที่ถูกแบบว่าขังเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าลืมเปลี่ยนน้ำเทน้ำออกด้วยค่ะก็เราจะทำกันทุกวันศุกร์
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคือหนูเข้าใจคือบ้านหนูอาจจะทำเออหนูทำวันอังคารเงี้ยแต่ว่าบ้านเอ่อยุงที่บ้านเขามันก็จะบินไปบ้านข้างๆแทน
อืมสมมติพี่ทำวันจันทร์ ใช่คือทุกคนต้องทำพร้อมกัน
มัน หาที่หลบแต่ถ้าทำพร้อมกันเนี่ยมันก็คือเหมือน
มันหลบไปไหนไม่ได้
ใช่มันหลบไปไหนไม่ได้แล้วเราก็ตัดวงจรของยุงด้วยเพราะปกติเนี่ยยุงเนี่ยมีอายุ
เฮ้ยนี่เก่งนะนี่เป็นสายนี่นี่เป็นสายลับมาก่อนนะ
แค่ ไม่ไม่ไม่เราเคยแบบมีเรียนเรื่องอะไรอย่างนี้มาบ้างคือที่รู้มาเนี่ยคือยุงเนี่ยมันมีอายุขัยของมันคือแค่เจ็ดถึงสิบเอ็ดวันเพราะฉะนั้นคือถ้าเรากำจัดมันก่อนเนี่ยมันก็จะไม่สามารถไปไข่ที่อื่นได้
อืม ใช่ครับ และทำเป็นประจำนะครับทำประจำอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็จะลด
น้องกี้ปีเตอร์เคยแบบว่าโดนผลกระทบจากยุงไหมครับเคยถึงขั้นแบบเป็นไข้เลือดออกอะไร
เราไปถ่ายละครที่แบบว่ามันจะออกแบบว่ามีทุ่งหญ้าอะไรเยอะๆอะ
โอ้โห การถ่ายละครนี่เจออยู่แล้วครับ
คือทรมานมากระหว่างในการเล่นโดนยุงกัดอย่างเงี้ยก็ต้องแบบว่าไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บแล้วยิ่งแบบว่า
นี่คุณโซ่
ใช่
<laughs>
คือคือพี่เตอร์เป็นคนแพ้ยุงด้วย
มากครับ
และหนูก็เป็นคนแพ้ยุงด้วย ก็เลยแบบว่าต้องต้องดูแลทางตรงนี้นิดนึงค่ะ
คือใช่ครับ คือถ้ามีการเอ่อดูแลเอ่อมีการช่วยกันดูแลเนี่ยครับเอ่อสำหรับทุกๆคนเนี่ยครับมันก็จะเอ่อไม่จำเป็นต้องแบบว่าเอ่อระวังตัวมากแต่ช่วงที่ออกถ่ายละครเนี่ยครับต้องมายืนแบบว่ากางแขนกางขาแล้วก็ให้เขาฉีดยากันยุงกันอย่างเงี้ยครับคือไม่งั้นไม่รอดครับไม่รอดแล้วฉีดทั้งตัวปุ๊บมากัดหน้าอีก
ใช่ ใช่กัดหน้าด้วยเพราะว่ายุงเดี๋ยวนี้มันแบบว่ามันพัฒนาไปจนแบบว่ามัน
<laughs> คือใช่
กัดก็เจ็บด้วยอะไรด้วยแล้วก็โรคที่ที่มันนำพามาก็แบบว่าเยอะด้วยอะไรเงี้ยอย่างน้องสาวกี้ตอนเด็กๆเคยเป็นไข้เลือดออก
มันเดี๋ยวนี้มันสแกนเป็นแล้ว อือฮึ
แล้ว คือเราก็คิดว่าไม่สบายอย่างเดียวไม่คำว่าไข้เลือดออกคือไม่ได้อยู่ในหัวทั้งทั้งพ่อทั้งแม่และทั้งเราเลยอะไรเงี้ยไปรู้ว่าเป็นไข้เลือดออกอีกทีหนึ่งคือตอนที่ถึงโรงพยาบาลแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่า
นี่ไงมันอันตรายตรงนี้ครับเพราะว่าไข้เลือดออกเนี่ยมันมันมันถึงชีวิตได้ไงครับอย่างล่าสุดเนี่ยครับที่นักศึกษามีคนหนึ่ง
ใช่ อืม
ที่ติดไข้เลือดหวัดมาแล้วก็เสียชีวิตไปเฉยเลย
อืม
อย่างที่ได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้ก็เห็นว่าไปฉีดยุงอะไรนี้ที่ตามชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็มีที่เป็นแบบว่าผงทรายที่แบบเอาไปโรยอะไรเงี้ยแต่ก่อนหนูหนูไม่รู้นะเอาตรงๆคือหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าเออมันมีไอ้ตัวผงนี้ที่แบบว่าโรยเพื่อแบบว่า
ครับ
ฆ่าพวกเอ่อไข่ยุงหรือว่าพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ใช่ครับคือเอ่ อ่าคือปลาอะไรเงี้ยครับหรือว่าสัตว์ที่อยู่ในน้ำเนี่ยครับก็คือจะไม่มีผลกับเขา คือมันมันมันคือสำหรับไข่ยุงโดยตรงนะครับ
ใช่
ฝากถึงวิธีการการรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลายกันหน่อย
ค่ะก็อย่าลืมนะคะทุกวันศุกร์ก็มา
ครับผม
ร่วมกิจกรรมกับพวกเราแล้วก็เอออย่าง
ร่วมกิจกรรมหรือว่าทำเองก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นวันศุกร์ครับ
อืม ใช่
คือให้ให้คนคนทำยิ่งเยอะนะครับยิ่งดี
ถูกต้องทำพร้อมกัน
เราก็จะช่วยคนใช่ครับ
ทั้งชุมชนค่ะ
ตรงไหนที่เราเห็นว่ามีน้ำน้ำเสียน้ำค้างอะไรอย่างเงี้ยครับมักจะเป็นตรงนั้นที่ยุงเขาไข่อย่างเงี้ยครับก็ซื้อเนี่ยถุงเล็กๆแล้วก็ไปโรยซะหน่อย
อืม ถูกต้องค่ะพวกน้ำที่ขังเอาไว้ก็อย่าลืมเปลี่ยนน้ำด้วยค่ะ
ใช่ครับจากกันหรือว่าโอ่งน้ำหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าลืมเปลี่ยนน้ำบ้าง
ใช่ แล้วก็ไปปล่อยพวกปลาอย่างบ้านกี้จะมีแบบว่าโอ่งที่เวลาฝนตกอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีน้ำเข้าไปขังในนั้นจะปล่อยเป็นพวกปลาหางนกยูงเอาค่ะ
อืมใช่ อืมใช่เขาก็จะกินไข่เหมือนกัน
เออ
<laughs>